ในส่วนของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและหน่วยงานในกำกับได้รับงบประมาณ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทเศษเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สองพัน ล้านบาทเศษดิฉันต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลค่ะที่ท่านประเสริฐจันทรรวงทองยังนั่งอยู่ในที่ประชุมในที่สภาแห่งนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะได้รับฟังข้อมูลที่ดิฉันได้นำเสนอแล้วก็อยากที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นจริงๆในประเทศไทย ในดิฉันได้ทราบนะคะว่าในส่วนงบประมาณที่ได้เพิ่มขึ้นมานั้นค่ะส่วนหนึ่งถูกใช้เพื่อขับเคลื่อนโครงการ Thailand Digital Valley ซึ่งเป็นเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลมีเป้าหมายเพื่อมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลแห่งภูมิภาคอาเซียนหรืออาเซียน Digital Hub มุ่งเน้นให้เกิดการลงทุนในธุรกิจดิจิทัลควบคู่กับการสร้างสรรค์นวัตกรรมดิจิทัลเชิงพาณิชย์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอุตสาหกรรมดิจิทัลของไทย ซึ่งถ้าหากเป็นเมื่อก่อนค่ะดิฉันเองก็คงจะสงสัยว่าจะคุ้มค่าหรือไม่กับการลงทุนและหากลงทุนไปแล้ว